สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Marvel Future Revolution นั่นเองนะครับ เป็นเกมมือถือรวมซูเปอร์ฮีโร่จากทางค่าย Marvel เนาะเปิดโดยค่าย Netmarble นั่นเองท่านผู้ชมครับ ตัวละครดังๆ ก็จะมีในส่วนของตัว Spider-Man อ่า Iron Man อะไรแบบนี้กัปตันอเมริกา Black Widow อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่ากราฟิกเกมนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศตัวเกมกันดีกว่า ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละครในเกมนี้มีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของกัปตันอเมริกานั่นเองนะครับนะก็มี costume แบบนี้ด้วยนะครับ ผมว่าชุดแรกแม่งเท่กับชุดสามเนาะ ต่อมานะครับกัปตันมาเวลนั่นเองนะครับ ผมจะเปิดตัวละครให้ดูคร่าวๆนะคือตัวละครจากมาเวลค่อนข้างเยอะส่วนตัวผมชอบสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับนี่ เฮ้ยเอ้ยชุดสองนี่แบบ โดนใจนะครับ นี่ Black Widow นะครับใครชอบแม่สาวแบบนี้นะครับ ก็สุดจัดเลยนะ ชุดแรกโดดเด่นสุดแล้วนะครับ นี่ Iron Man นะครับ หรือ Iron Man นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเสียงอันไหนถูก <laughs> Doctor Strange นั่นเองนะครับ นี่ จอมเวทข้ามเวลา Star Lord นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Storm ตอนแรกคิดว่า Thanos <laughs> ไม่ใช่นะ ตัวนี้ผมจะเลือกเล่นแน่นอนนะครับ Spider-Man นี่ครับผม อันนี้จะเป็นฉากเปิดตัวในส่วนของการเลือกตัวละคร Spider-Man นั่นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ฉากเปิดตัวแต่ละตัวมันจะเหมือนกันหมดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราสามารถสร้างตัวละครที่เป็นฮีโร่ได้อีกนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นตัวแรกนะ บอกเลยว่ากราฟิกสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับ เล่นใน Emulator ค่อนข้างมีปัญหานะอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับ เข้าเกมนี้ต้องต่อ วี พี เอ็น แคนาดาก่อนนะครับ ตอนเข้าเนาะ เข้าได้แล้วค่อยปิด วี พี เอ็น เนาะ ประมาณนั้นนะครับผม วี พี เอ็น ก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็หาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะ มันค่อนข้างแบบยุ่งยากนิดนึงนะครับไอ้ คือกราฟิกดูดีมากเลยนะครับ อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเกมซูเปอร์ฮีโร่อีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ที่มีตัวละครให้เราเล่นหลากหลายตัวละครเนาะ สามารถซูมเข้ามาได้แบบนี้นะครับ นี่ ดูดิ ว้าว เฮ้ย นี่มันเหมือนเกม พี ซี เลยนะ คือระดับนี้นะ เดี๋ยวผม ดูครับ เราแบบตอนถ้าซูมเข้าไปใกล้เราวิ่งได้ไหม ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ มา นี่นี่ โอ้โห เดี๋ยวมองตัวไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องซูมออกมานิดนึง อือหือ ปาด เฮ้ย อันนี้อลังการเกินไปแล้วนะครับ เกมมือถือจากค่าย Netmarble นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ชอบ ค่อนข้างชอบเลยนะครับนะ เหมือนเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เจ๋ง เจ๋งมาก โอเค การเล่นของตัวเกมก็จะเป็นการเดิน quest ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสลับมุมกล้อง มุมกล้อง มุมกล้อง เฮ้ย ลิ้นเป็นอะไรวะ โอเค ไม่สามารถผ่านได้ก็พังไปเลย ไป วิ่งตามนะครับ มันจะเป็นลักษณะการเล่นตาม quest ด้านขวาบนนะ กึ่งกึ่ง เอ็ม เอ็ม โอ เหมือนกันนะแบบเนี้ย นี่ อืมอืมมี ulti ด้วยนะครับ ตัวละครแต่ละตัวนะ ว้าว ว้าว โอ้โห นี่ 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 ปรับมุมมองใกล้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างแบบเอ่อเล่นยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครเนาะ คือมันจะไม่เห็นศัตรูอยู่ในระยะทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ลองปรับกันดูได้ นี่ นี่ ต่อไปนี้นะครับผมเกมมือถือในโลกอนาคตนะ <laughs> ภายภาคหน้าในอนาคตมีแต่เกมที่กราฟิกหนักๆ แล้วก็พื้นที่หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ อุ้ย นี่นี่ สุดจัดครับ ฟึบ นี่ โอ้โห ยังไงล่ะ ทึบทึบทึบ อืม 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 แต่ผมอยากใช้ ulti จังเลยนะผู้ชม <laughs> อยากใช้ ulti จังเลย อือหือ นี่ แต่มุมกล้องแบบนี้ดีกว่า มองไม่ค่อยเห็น <laughs> มันใกล้เกินไป มันจะมีเล่นเป็น chapter ที่ตามเนื้อเรื่องตลอดเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ แล้วเราก็เล่นตามภารกิจที่เขากำหนดไปนะ เดินโค้งเดิน quest โอเคครับผม หลังจากที่เราชมในส่วนของบรรยากาศกันไปคร่าวๆแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ หลักๆก็จะเป็นการเดิน quest ด้านขวาบนนะครับ นี่ตรงนี้เนาะอ่ะมันก็จะเดิน quest ให้อัตโนมัติ ถ้ามีคนถามว่าเกมนี้มีระบบอัตโนมัติมีนะครับ ทั้งเดิน quest ทั้งระบบการต่อสู้นะครับผม แล้วก็ตอนที่เราทำ quest มันก็จะอยู่ในอีกโลกโลกหนึ่งหรือว่าอีกมิติหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น New Stark City นั่นเองนะครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ลองเล่นมาถึงประมาณเลเวลสิบแล้วท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นปะพอเข้าสู่ quest มันก็จะมีพวก cutscene ต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปต่อสู้ หรือตะลุมบองตะลุมบอลอะไรของเขาได้นะครับนะ เราก็ต้องไม่ต้องไปยุ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูที่น่าสนใจนะครับ การเดิน quest ก็บอกไปแล้วนะครับ เกมนี้สามารถปรับมุมกล้องได้นะ เออ ด้านซ้ายล่าง หรือเราจะซูมเข้าซูมออกเองก็ได้นะครับ อันนี้ซูมมาแบบนี้ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆครับ มันจะทำการทำหน้าชัดหลังเบลอให้เองนะครับ อัตโนมัติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แบบ ไอ้นี่อยู่นะครับ กำลังขี่ใยแมงมุมอยู่นะครับอ่ะลงพื้นเนี่ยถ้าเราซูมเข้ามาใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของตัวชุดอะไรพวกนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่ของเราเลยนะ ประมาณนั้นนะเมนูมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะ ก็ด้านขวาบนขีดสามขีดเลยท่านผู้ชม เริ่มตั้งแต่เมนูแรกที่เป็นเมนูฮีโร่นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนั้นนะครับ ด้านซ้ายบนเนาะ ก็จะมี Hero Info Hero Info ก็จะเป็นพวกข้อมูล costume ต่างๆนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่อยู่นะ นี่เดี๋ยวผมลองถอดพวกอุปกรณ์สวมใส่ออก ให้หมดก่อนนะครับนะเดี๋ยวลอง equip ให้ดูนะ อันนี้จะเป็นตัวละครแรกๆนะครับนะเดี๋ยวลอง equip ให้ดูนะ เราจะได้เห็นเนี่ย อันนี้จะเป็นร่างตัวละครแรกๆเลยนะครับ ยังมีรองเท้าอยู่นะ ยังไม่ได้ถอดนะครับเนี่ย เออผมว่าชุดแรกอะสวยสุดละในความคิดผมนะ แต่ เราจะทำตัวละครให้เก่งขึ้นใช่ไหมครับ เรากดปุ่มสีแดงด้านซ้ายล่างนะครับ Auto Equip เลยนะครับ จะเป็นการสวมใส่อัตโนมัตินะครับ เกมนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่ มีพวกชิปพวกนี้นะครับ ที่เป็นการ์ด defense การ์ดโจมตีหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะ สามารถตีบวกได้นะ เดี๋ยวพาไปแนะนำนะครับ skill ตัวละครนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เนาะ ก็จะมี skill เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ มีเงินก็สามารถกดอัปเกรดได้ นี่ครับนะ ประมาณนี้ แล้วเราจะสามารถเซตปุ่ม skill ยังไงได้บ้างนะครับ กดด้านขวาล่างเลยนะครับ แล้วก็สามารถสลับในส่วนของปุ่ม skill ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ reset ออกไป เนี่ย เราสามารถเซตได้เลย เอาตรงนี้ไปไว้ตรงนี้อะไรแบบนี้ เวลาใครเล่นเองแล้วไม่ถนัดมือนะครับ สามารถปรับแต่งตรงนี้ได้เนาะ เออ ตามนั้นเลย ถัดมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บการ์ดนะ ตรงนี้ผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีของนะ เออ เอ้ย มีมาหนึ่งใบนะครับ นี่ครับ เป็นพวกการ์ดที่ใส่เพิ่มความสามารถให้ตัวละคร เอาง่ายๆเกมนี้ยึดติดกับในส่วนของ ซี พี นะ ใครที่เคยเล่นเกมเกมแนวนี้เนาะ ต่อมานะครับ เราไปทางด้านขวาบนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมนู Squad เหมือนเดิมนะ Squad Info นะครับ เมนูแรกนะ Squad Power นะ สำหรับตรงนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถอัปเกรดพวกนี้ได้ ถ้าเรามีการเนาะ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่ม เอช พี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปแบบเร็วๆเนาะ ต่อมาที่สองก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆฉายาครับ เรากดใช้ปุ๊บ มันก็จะมีพวกเห็นไหมครับ stat ตรงเนี้ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เมื่อเราได้รับพวกนี้เนาะ เออ ตามนั้นเลย แล้วกดใช้นะครับ เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเมนูตรงนี้นะครับ เป็นเมนูเก็บของเนาะ เอาของเข้ามาเก็บนะครับ กดแบบนี้ เนี่ย เก็บของไว้นะครับ ประมาณนี้ Inventory นะครับ เมนูกระเป๋าไม่ได้มีอะไร ส่วนด้านซ้ายล่างตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบการอัปเกรดพวก ชิปหรืออะไรพวกนี้นะครับ กดปุ๊บมันจะมาอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็การอัปเกรดนะ เราต้องมาอีกเมืองหนึ่งนะผู้ชม <laughs> มันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะ มาที่เมืองนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาคุยกับตรงนี้นะครับ คุยปุ๊บ มันจะมีให้เราอัปเกรดเนาะ เช่นสมมติว่าผมอยากอัพอันนี้ใช่ไหมครับ สมมุติ อ่ะ กด เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้เลือกเลย โอเค อันนี้ อ่ะ ลงทะเบียนไปปุ๊บ ทีนี้นะครับ เราต้องมีพวกไอเทมต่างๆ ในการใช้ในการเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรด หรือว่าสังเคราะห์อะไรแบบนี้นะครับ หรือเราจะส่งตัวนี้เข้าไปวัตถุดิบมันก็จะแบบน้อยลงอะไรแบบนี้ในการใช้นะครับ วัตถุดิบพวกนี้หาได้จากไหน มันก็จะมีบอกนะ หาได้จากเวิร์กช็อปขายหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มความสามารถของไอ้ตัวเนี้ยได้อีกนั่นเองนะครับ ในนี้ก็ลองดูนะ ไม่มีของแล้วนะครับ เออ อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นการย่อยสลาย นี่อยู่อีกด้านนึงนะ นี่อยู่ถัดนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูคล้ายๆการย่อยสลายพวกสสารหรือวัตถุดิบที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาย่อยนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นี่ถ้าเรามีพวกของหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเอามา ย่อยด้านซ้ายล่างตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยสามารถย่อยได้นะครับ อันนี้เราไม่มีอะไรเลย ไม่สามารถทำอะไรให้ดูได้จริงๆนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะมีพวก record พวกเก็บคะแนน ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ประวัติเนาะอันนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ คือบางเมนูปลดล็อกที่เลเวลสูงมากนะ เลเวลยี่สิบนี่ผมก็เล่นไอ้เลเวลสิบนี่ผมก็เล่นพักนึงเหมือนกันนะ Arena ก็มีนะครับ แต่ว่าปลดล็อกที่เลเวลห้าสิบสี่ <laughs> โอ้ my god เนี่ยเลเวลเก้าสิบเก้าเลยเนี่ยเลเวลสิบนี่ก็เล่นเกือบเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากหยุดหลุดปลดล็อกแล้วก็จะอยู่ในเมืองพวกนี้นะครับ ไม่ไม่ได้อยู่ในเมืองข้างนอกเหมือนตอนที่เราเล่นในส่วนของช่วงต้นเกมเนาะ แล้วก็ด้านขวาล่างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบกิลนะครับ มีพวกแลบมีพวกในส่วนของร้านค้ากิลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เมนู shop ทีนี้นะครับด้านขวาบนมีเมนู shop อยู่นะครับ ที่เป็น ตะกร้ารถเข็นนะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีพวกของขายอะไรพวกนี้นะครับ แน่นอนนะครับ มี เพชรมีอะไรพวกนี้นะครับ มี costume ตัวละครมีการ์ดต่างๆนะครับ อยากได้ เทพๆนะครับ เนี่ย เนี่ย เทพๆนะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> สนุกสนาน มันวัดที่พลัง ซี พี ด้วยนะ เกมเนี้ย <laughs> ต่อมานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ add เพื่อนนะ การ add เพื่อนของเกมนี้ครับ จริงๆ ถ้าเจอผู้เล่นในเมืองหรืออะไรแบบนี้เราสามารถกด add เขาได้เลยนะครับ หรือว่าเชิญเข้าปาร์ตี้อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ สามารถเล่นปาร์ตี้กับเพื่อนได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ก็กด add ไปก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ขีดสามขีดด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ตรง friend นะครับ เมนูที่สามเนาะ แล้วก็ใส่ชื่อเพื่อนลงไป แล้วก็กดค้นหานะครับ เพื่อนตั้งชื่อว่าอะไรก็ ใส่ตามนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ เกมนี้ยังมีในส่วนของการเลือกฮีโร่ตัวใหม่ได้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงข้างเมนูปุ่มตรงกลางนะครับ how to become อ่ะ เออ ตรงเนี้ย how to become มันจะเป็นการแนะนำนะครับทำยังไงให้ตัวเราแข็งแกร่งหรืออะไรแบบนี้นะครับนะเขาก็จะแนะนำนะครับต่างๆเนาะ ต่อมานะครับเมนูสุดท้ายก็จะเป็นเมนู setting นะ การปรับกราฟิกของเกมนี้มาที่เมนูที่สองนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของ frame rate เป็น high นะครับ แบบนี้ ในส่วนของ graphic quality เป็น very high นะครับ ก็จะได้กราฟิกแบบอลังการงานสร้างแบบที่ผมได้นะตอนนี้เลยท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมต่อ วี พี เอ็น แคนาดาในการเข้าเล่นด้วยนะครับ บางทีก็ต่อไม่ติดนะ พยายามต่อให้ติดแล้วเข้าได้แล้วค่อยตัด วี พี เอ็น ทิ้งนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม